ค่ะ เอฟ ซี แฟนคลับ แฟนเพลงลูกทุ่งหมอลำ นี่คือ ยี่สิบ อันดับเพลงฮิตที่ฮิตที่สุดประจำสัปดาห์ และ ยี่สิบ อันดับเพลงที่ฮิตที่สุดมีเพลงฮอข่าวสาวบ้านนอกของน้องแอมชลธิชา ติดอันดับที่เจ็ดของรอบวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเพลงเลือกเขาสะอายของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง ติดอันดับอันดับสามของวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และอันดับหนึ่งกระดังดังพี่น้องเพลงร้อยมหาแนพนะกับเป็นคะแนนจากคนฟังทั้งประเทศเนาะค่ะ หาฟังได้หากไผยังบ่ทันฟังหรือฟังบ่ทันอ้าวรอบหน้ามาอัปเดตกันไหมจ้า ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดข่าวต่อไป เพื่อว่าท่านผู้ชมจะได้บ่ตกข่าวจากนักร้องที่ชื่นชอบค่ะ